ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ สีสันช่วงนี้นะคะพูดถึงเทศกาลวิ่งวัวกระทิงคือหลายคนนะคะถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้อย่างใกล้ชิดเลยแน่นอนค่ะว่าต้องบินไปที่ประเทศสเปนต้นกำเนิดของเขาแต่ว่าตอนนี้ค่ะชาวอเมริกันไม่ต้องบินไปไกลถึงสเปนแล้วค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับที่เมืองปีเตอร์สเบิร์กนะครับชื่ออาจจะคล้ายๆกับเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซะหน่อยหนึ่งเมืองแห่งนี้อยู่ในมลรัฐเวอร์จิเนียนะครับเขาจัดการวิ่งเอ่อเป็นเหมือนเทศกาลวิ่งวัวกระทิงขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับบรรยากาศนี้เขาบอกว่าคึกคักสนุกสนานไม่แพ้กับต้นตำรับเลยทีเดียวนะครับจะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่แหละค่ะคือกิจกรรมนะคะที่ชื่อว่า The Great Bull Run ค่ะของเมืองปีเตอร์สเบิร์กในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐแรงบันดาลใจแน่นอนค่ะมาจากเทศกาลซานเฟอร์มินนะคะหรือว่าเทศกาลวิ่งวัวกระทิงอันโด่งดังของสเปนแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ชาวอเมริกันเขาได้ร่วมวิ่งวัวกระทิงในบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
ครับแหมนี่ขนาดจัดเป็นครั้งแรกนะครับก็ยังมีคนใจกล้าเนี่ยมากมายถึง
อื ม
สามพัน คนเลยขอสมัครลงไปวิ่งร่วมกับวัวกระทิงดุๆเลยนะครับท่ามกลางกองเชียร์มากกว่า
ค่ะ
ห้าพัน คนที่มาให้กำลังใจซึ่งงานนี้นอกจากจะต้องใช้พละกำลังในการวิ่งแล้วนะครับยังต้องใช้ความกล้าเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแน่นอน
แหมภาพหวาดเสียวมากๆเลยค่ะมาฟังความคิดเห็นของนักวิ่งคนหนึ่งค่ะคนนี้เป็นชาวฟิลาเดลเฟียเขาบอกว่าลงทุนขับรถมากว่า
ครับ
สี่ ชั่วโมงเลยเพื่อร่วมเทศกาลนี้โดยเฉพาะคือความจริงเนี่ยเขามีความฝันว่าอยากจะไปร่วมเทศกาลวัวกระทิงที่สเปนมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสค่ะเมื่อสหรัฐจัดขึ้นแบบนี้เขาก็เลยไม่พลาดค่ะ
ครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ชื่นชมกับกิจกรรมวิ่งวัวกระทิงอันนี้องค์กรอนุรักษ์สัตว์ที่เรียกว่าพีต้านะครับเป็นหนึ่งในหัวหอกหลักเลยที่ต่อต้านเพราะมองว่าเป็นการทารุณสัตว์ซึ่งที่สเปนเนี่ยมีวัวกระทิงบาดเจ็บแล้วก็ตายจากกิจกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางด้านผู้จัดงานนะคะเขาก็บอกว่ามีการจัดพื้นที่สำหรับวัวกระทิงคือเป็นสัตว์เป็นส่วนเลยก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมส่วนสนามวิ่งที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีการเทดินหนาพอสมควรเพื่อให้วัวกระทิงทุกตัววิ่งได้ง่ายขึ้นแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุด้วยพร้อมกับมีรั้วที่ป้องกันเป็นระเบียบแบบนี้ค่ะ
ครับด้านผู้ร่วมกิจกรรมอีกคนหนึ่งก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็หวาดกลัวเหมือนกันนะครับแต่พอเริ่มวิ่งไปก็รู้สึกสนุกแล้วก็ไม่อยากจะวิ่งให้ถึงเส้นชัยเร็วๆซะงั้นนะครับถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่น่าจดจำจริงๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะก็ดูคนร่วมกิจกรรมอาจจะไม่เยอะเท่าสเปนนะคะแต่ว่าบรรยากาศคล้ายๆกันเลยแต่พูดถึงงานแบบนี้ดูแล้วหวาดเสียวทุกครั้งนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
อืมครับ อืม ใช่ครับนอกจากเทศกาลวิ่งวัวนี้แล้วนะครับสเปนยังเป็นอีกหนึ่งต้นตำรับนะครับถ้าเรายังจำกันได้นะนั่นก็คือเทศกาลปามะเขือเทศหรือว่าโทมาติน่านะครับตอนนี้หลายๆเมืองเนี่ยก็เริ่มเอาไปเลียนแบบแล้วเหมือนกันนะครับ
อือฮึ ใช่ค่ะ อือหือ ค่ะเอามาดูอีกหนึ่งเรื่องกันค่ะสำหรับชาวจีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกชาติหนึ่งเลยนะที่ดื่มเบียร์ไม่แพ้ชาติไหนในโลกและตอนนี้ค่ะที่เมืองชิงเต่าของจีนเขาก็จัดเป็นเทศกาลเบียร์ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะ
อืมครับ ใช่ครับ เทศกาลนี้นะครับดึงดูดผู้คนนับล้านเลยจากทั่วประเทศให้มาลองลิ้มชิมรสชาติของเบียร์เนี่ยซึ่งนำเข้าจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยคึกคักไม่แพ้กับเทศกาล Oktoberfest ของเยอรมนีเลยนะครับ
อืม
ไปชมกันเลยครับ
ค่ะไปร่วมเทศกาลเบียร์นานาชาติชิงเต่านะคะจัดขึ้นในเมืองชิงเต่า ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ เขาก็เพิ่งเปิดงานอย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเทศกาลเบียร์รายการนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทศกาลระดับนานาชาติ ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองค่ะรองจากเทศกาลเบียร์ Oktoberfest ในเมืองมิวนิกของประเทศเยอรมนีค่ะ
ครับปีนี้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาร่วมงานเนี่ยกว่า สอง ล้านคน เพิ่มมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยนะครับ
อื ม
เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเอ็ด
ค่ะ
ที่มีผู้ร่วมงานราว สามแสน คนเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลิ้มรสเบียร์ยี่ห้อดังถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่ห้อจาก สิบแปดประเทศนะครับ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยกว่า สามร้อย ชนิดเลยทีเดียว ถือว่ามีจำนวนยี่ห้อและก็ประเภทเบียร์เนี่ยมากที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับเทศกาลครั้งที่ผ่านมานะครับ
อืมแต่ถึงจะมีเยอะแยะให้เลือกแบบนี้ค่ะยี่ห้อชิงเต่าคือตามชื่อเมืองเลยก็ยังได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะอย่างชาวจีนรายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ายังไงแล้วก็ชอบรสชาติเบียร์ท้องถิ่นมากที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าคุ้นเคยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นยี่ห้อที่อยู่มานานถึงหนึ่งร้อยแปดปีแล้วค่ะ
ครับ สำหรับเทศกาลเบียร์นานาชาติชิงเต่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยเป็นกิจกรรมขนาดใหญ่ระดับชาติของจีนนะครับที่ใช้เบียร์เป็นสื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการค้าแล้วก็การกีฬานะครับและเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่งด้วยครับ
ค่ะและนอกจากมารวมตัวกันดื่มเบียร์แบบนี้แล้ว เทศกาลนี้เขายังมีไฮไลท์ค่ะเป็นการแข่งขันดื่มเบียร์เร็ว
ครับ
โดยที่ผู้ชนะนะคะก็คือหนุ่มที่ชื่อว่าเหรินกวางเชาค่ะ เป็นหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี ความสามารถเขาเนี่ยคือสามารถดื่มเบียร์หนึ่งลิตรครึ่ง ภายในเวลาไม่ถึง หก วินาทีค่ะ คือเจ้าตัวเนี่ยเผยว่าบรรยากาศมันพาไป คือถ้าไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆ หรือว่าอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่ชาวเบียร์เนี่ยมีแต่คอเบียร์มาร่วมกันแบบนี้ก็คงดื่มได้ไม่มากเท่านี้ค่ะ
อืมครับจากการสำรวจนะครับพบว่าคนจีนเนี่ยเขาดื่มเบียร์ในปีที่แล้วนะครับเฉพาะปีที่แล้วปีเดียว
อืม ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน ล้านลิตรนะครับแล้วก็เป็นตลาดเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครองแชมป์มา
อืม ค่ะ
สิบ ปีติดต่อกันแล้วนะครับ
อืมคือคนเขาเยอะอะนะคะ แล้วก็ตลาดขยายได้อีกมากเลย
ครับ
ส่วนอีกสองยี่ห้อที่ได้รับความนิยมลดหลั่นกันลงมาค่ะ ก็คือไฮนาเก้นแล้วก็ครอมบาเชอร์ค่ะ
อืม อืมครับผมเอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการ์ตูนชื่อดังเลยทีเดียวสาวๆเด็กๆหลายคนอาจจะรู้จักนะครับนั่นก็คือนางเงือกน้อยหรือว่า
ค่ะ อือฮึ
Little Mermaid นั่นเองนะครับเขาก็เลยมีการจัดกิจกรรมนะครับไม่เฉพาะแต่ในเดนมาร์กประเทศบ้านเกิดของเงือกเงือกน้อยด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั่วโลกเลยมีการ ทาสีตัวเป็นสีเงินนะครับเหมือนกับ
อืม ค่ะ
อนุสาวรีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจรูปปั้นของนางเงือกนั่นเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นที่สนุกสนานนะครับ
อือหือ ค่ะ อือหืออ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาของเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็มีรีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีด้วย สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ